หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร 089-633-1638 และ 053-447-573 หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการไจ้ไค่เล่าเจ้าปากันในวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์13กันยายน2567นะเจ้ารายการใจไข่เล่าส่งกำลังใจให้กันกับผู้ประสบเหตุภัยน้ำท่วมหรืออุทกภัยนะเจ้าบอกว่าจะเป็นที่เจียงใหม่หรือว่าที่เจียงไฮ้นะเจ้าและก็เฮามีจุด ช่วยเหลือกันนักหนาป่าป้านกันไปเนาะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งตังทีมล้านนาวาไรตี้ FC นะเจ้าเปิ้นก็ได้ร่วมกันกับสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นนะเจ้าในการรับบริจาคสิ่งของเข้าครัวข้าวสารอาหารแห้งเนาะยารักษาโรคหรือข้าวครัวจำเป็นที่ต้องใจอะเจ้าคุณผู้ฟังสามารถมาบริจาคกันได้เลยเนอะเจ้ากันถ้าว่าใกล้ตังดอยสะเก็ดนะเจ้าถามไทยข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สบายเรดิโอดีเจต้าได้เลยนะเจ้า 0613906444 กะว่าบ่โทรก็ได้สิถ้าดีเจต้าจะสุนยุ่งไอ้เนาะ เราสามารถเอาครัวไปบริจาคกันได้เลยนะเจ้าพิกัดหนึ่งนั่นก็คือฮ้านตีน้อยโอชาตรงข้ามกันกับโฮงยาดอยสะเก็ดนะเจ้าหรือว่าจะเป็นฮ้าน NK Sport เยื้องๆตี้ว่าการอำเภอดอยสะเก็ดก็ได้เนาะข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มของใจเข้าครัวจำเป็นอื่นๆหรือว่าบะเต้าบะตันจะแต่จุ่งเนาะ เอาสตางค์มาเลยเจ้าโอนเลยคุณผู้ฟังเจ้าเลขที่บัญชี 4111638635 นะเจ้า 4111638635 ธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีนายภัคพงษ์มานะไฮนะเจ้ากันทว่า บ่แน่ใจ๋เลยอะหยังจะใด ขอบริจาคเป๋นครัวดีกว่า อันนี้เฮาเข้าใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋นนะเจ้าคุณผู้ฟัง แต่ข้อมูลมาจะอี้แล้วเนี่ย บ่เป๋นอะหยังนะเจ้า รับรองกู้บาทกู้สตางค์ไปฮอดไปเติงผู้ประสบภัยอย่างแน่นอน ขอหื้อทุกท่านตี้ประสบภัยได้ป๊นโพยภัยเตื้อนี้ไวๆ ก็แล้วกั๋น ขอหื้อคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองตวยเน่อเจ้าคุณผู้ฟัง ส่วนรายการไจ้ไค่เล่าของจุ้งในวันนี้เจ้า สะปะเรื่องราวเหมือนกั๋นเหมือนเดิมอย่างเก่าเนาะ สนับสนุนหลักโดย โครงการโฆษณาสีขาวเพื่อจาวเจียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ และโตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ใกล้คุณเจ้า มาตี้เรื่องสามข่าวแรกจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกั๋นก่อนเลยเนาะเจ้า ส่วนของวันนี้เนี่ย วันตี้ 13 เมื่อช่วงเมื่องายตี้ผ่านมานะเจ้า ตังทีมของวัยเก๋าฮู้เต้าตันสื่อ แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ลงพื้นตี้เจียงดาวกั๋นไปแล้วเรียบร้อย ต้องได้เรื่องราวดีๆ มาแน่ๆ กั๋นเลยเนาะ ส่วนจุ้งอยู่ ณ พิกัดสถานีแม่ข่าย พร้อมกับบันทึกรายการไจ้ไค่เล่าอยู่นี้ ก็เลยนำเรื่องราวนี้มาฝากคุณผู้ฟังกั๋นเจ้า จั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่า เวลาเฮาไปวัดความดันคุณผู้ฟังเจ้า ค่าความดันโลหิตมาตรฐานสำหรับผู้ที่มีอายุ 65 ปี๋ขึ้นไปก็คือตั๋วบน 190 ตั๋วลุ่ม 90 อันนี้จุ้งก็ยังเกาหัวขยานขยานอยู่นะเจ้า จ๋นตั๋วเก่าอะ เวลาไปบริจาคเลือดแล้วก็วัดความดันกำนึ่ง ตั๋วบนตั๋วลุ่มมันอย่างใดอะเนาะ มีผู้ส่งต่อข้อมูลสุขภาพเรื่องนี้เจ้าว่าค่าความดันโลหิตมาตรฐานสำหรับผู้ที่มีอายุนักกว่า 65 นั่นก็คือตั๋วบน 150 ตั๋วลุ่ม 90 ตังสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก็เลยได้ตรวจสอบข้อมูลและก็ชี้แจงว่า เนี่ย ข้อมูลมันบ่ครบถ้วนเด้อ อาจจะเยียะหื้อผู้ป่วยมีความดันโลหิตสูง แต่บ่ได้ตระหนักว่าตั๋วเก่าอะเป๋นความดันโลหิตสูง ก็เลยพลาดโอกาสในก๋านเซาะหาภาวะแทรกซ้อนจากโรคดังกล่าวนี้เนี่ยนะเจ้า ทีนี้ก๋านวินิจฉัยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ย เฮายังคงใจ๊ค่าความดันโลหิตตี้สูงกว่า 140 90 คือตั๋วบนน่ะ 140 ตั๋วลุ่ม 90 เนาะ และในกู้ช่วงอายุเลย บ่ว่าจะอายุใดก็จ้างเต๊อะ และก๋านฮักษาสำหรับผู้ป่วยตี้ได้ฮับก๋านวินิจฉัยว่า เออ เนี่ย ความดันแน่นอน เป้าหมายของก๋านควบคุมความดันอาจจะแตกต่างกั๋นไปในแต่ละช่วงวัย เออ ก๋านฮักษานี่ก็จะแตกต่างกั๋นไปเนาะ ทีนี้ผู้ป่วยตี้อายุน้อยกว่า 60 เจ้า จะมีเป้าหมายความดันโลหิตตั๋วบนอยู่ตี้บ่เกิน 130 เน่อ ขณะตี้ผู้ป่วยตี้อายุนักกว่า 60 จะมีเป้าหมายในก๋านควบคุมความดันตั๋วบนบ่เกิน 150 มิลลิเมตรปรอทนะเจ้า เพราะฉะนั้นตั๋วบนน่ะ เลขตั๋วบนน่ะสำคัญ วันนั้นไปบริจาคเลือด โฮ้ย เปิ้นบอกว่าอายุน้อยกว่า 60 อยู่ตี้ 130 คุณผู้ฟังเจ้า จุ่งนี้คาบเส้นเป๊ะ เอ้าล่ะ ย้อนกิ๋นเกมแล้วเนาะเจ้านี่นะ เอ้า เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของความบิดเบือน ข่าวบิดเบือนส่วนของตั๋วเลข ดังนั้นแล้วนะเจ้า ย้ำแหมยกแหมรอบนึ่งว่า กู้ช่วงอายุนะเจ้า กั๋นถ้าว่าความดัน 140 90 ไปวัดความดันแล้วตังบน เลขตังบนมี 140 ตังลุ่ม 90 เกียมตั๋วไปปรึกษาหมอได้เลยนะเจ้า ว่าเฮาจะเยียะอย่างใดหื้อควบคุมความดัน อย่างน้อยแล้วอาจจะยังบ่ต้องกิ๋นยาก็ได้สำหรับผู้ตี้เป๋นเริ่มแรกนะเจ้า ฝากกั๋นไว้ตวยเนาะ ข่าวบิดเบือนเน่อ แชร์ก่อ จุ้งจ๋า บ่ควรจะแชร์เจ้า ก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอยากใค่ฮู้ ติดต๋ามกู้ข้อมูลแยกแยะกั๋นได้นะเจ้า ตี้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย อ่ะ มาเถิงแหมนึ่งเรื่องต่อมา โอ้ย อันนี้จุ้งหุมกิ๋นพร้อมนะเจ้า กุ้งก็หุมกิ๋น วิตามินซีก็ต้องกิ๋น เพราะว่าบ่อยากใค่เมื่อยเนี่ยนะเจ้า อ้าว มีผู้โพสต์มาละว่า กิ๋นวิตามินซีพุ่มกับกุ้ง เยียะหื้อต๋ายเฉียบพลันจากสารหนู เอ้า ของบ่ล้าง อ่ะ แต่ว่าเกือบไปละเจ้า เกือบกิ๋นผัดไทยกุ้งสดไปละ มีข้อความว่ากิ๋นวิตามินซีพร้อมกุ้ง เยียะหื้อต๋ายเฉียบพลันจากสารหนู ตางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเลยได้กวดสอบข้อมูลและก็ชี้แจงว่าเนี่ย มันบ่ได้เป๋นข้อมูลความจริงเน่อ จากก๋านกวดสอบเนี่ยบ่ได้ปะรายงานหรือว่าข้อมูลตางวิทยาศาสตร์ตี้ระบุถึงปฏิกิริยาเคมีระหว่างกุ้งกับวิตามินซี ซึ่งในกุ้งเนี่ยมันมีสารประกอบอาร์เซนิกอยู่นะเจ้า แต่ว่าปะในรูปแบบอินทรีย์เนาะ ซึ่งมันบ่ได้เป๋นสารพิษต่อร่างกายคนเฮา แล้วก็ปะในปริมาณตี้น้อยเจ้า ปะแต่ว่ามันคือกิ๋นเข้าไปแล้วมันบ่ได้ส่งพิษต่อร่างกายเจ้า ทีนี้กั๋นถ้าว่ากิ๋นเข้าไปแล้วก็จะถูกกรดในกระเพาะอาหารของเฮาเนี่ยมันทำลายไปเหีย แต่อันวิตามินซีบ่ได้มีข้อมูลว่าจะสามารถเปลี่ยนไปเป๋นสารหนูได้นะเจ้า ก็เลยสามารถกิ๋นกุ้งพุ่มวิตามินซีได้อย่างปกติแล้วก็ปลอดภัยเนาะ แต่ก็ควรจะเลือกซื้อวัตถุดิบจากแหล่งตี้น่าเจื้อถือเจ้า แล้วก็ล้างดีๆ ตี๋ๆ แยงๆ จกขี้จกขี้ปูมันออกหื้อนะเจ้า บ่ใจ้เนี่ยบ่หั้นบ่ก็ เออ บ่เป๋นหยังอะนะ แก๋งเลย ต้มเลย หรือว่าแช่น้ำปลาเอี้ย คุณผู้ฟัง ซึ่งมันดิบๆ อะเนาะ อันนั้นก็เฮาบ่ฮู้นะเจ้า อันตรายจะมาจากตังใดกั๋นพ่องเนาะ แต่ว่าสารหนูตี้ว่านี้เนี่ยนะเจ้า อาร์เซนิก arsenic acid เนี่ย มันเป๋นธาตุโลหะนึ่งตี้ปะได้ต๋ามธรรมชาติเลยเจ้า บ่ว่าจะเป๋นดินกา น้ำกาเนาะ มันก็จะไปปนเปื้อนเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารกั๋นไป ทีนี้ก๋านกิ๋นมันก็จะแบ่งออกเป๋นพิษเฉียบพลัน อย่างเช่นไข้ฮากไข้โต๊นเนี่ยนะเจ้า ฮู้สึกแน่นหน้าอก เจ็บต๊อง เจ็บต๊องอย่างแฮงเลย แล้วก็สลบเหมือดไป และอาจจะถึงแก่ชีวิตเจ้า อันนี้ก็คือเป๋นพิษเรื้อรังตี้เกิดขึ้นเนาะ และก๋านถ้าเกิดว่าสะสม สะสม สะสม มันก็จะมีอาก๋านเลือดคั่งในหัวใจ๋ ตับไตเนาะ แล้วก็เซลล์ผิวหนังต๋ายได้ แล้วก็เส้นเลือดขยายตั๋ว มะเร็งผิวหนัง กรณีตี้แบบสะสมกำน้อยกำน้อยกั๋นไป อ้าว เตือน เรื่องราวนี้มันก็บ่ใจ้เรื่องแต๊อะเจ้า ว่ากิ๋นวิตามินซีพุ่มกับกุ้งเนี่ย มันจะต๋ายเฉียบพลันจากสารหนู อันนี้ก็บ่ควรจะแชร์ คนตี้แชร์ไปปอจุ้งจั่วหัวเรื่องเข้ามา เอ้า ต๋ายละ ของบ่ล้างอะ เพราะว่าวิตามินซีจุ้งกิ๋นซ้ำพ่องเจ้า แต่กุ้งเนี่ย โอ้ มักนั้นแล้วอะเนาะ อ่ะ ฝากกั๋นไว้ตวย ข่าวปลอม ข่าวปลอม ห้ามแชร์ มาเถิงแหมนึ่งเรื่องเจ้า บอกกล่าวมาว่า น็อกกาแฟดำ กิ๋นข้าวอิ่มแล้วก็น็อกกาแฟดำไปสักถ้วยนึ่งนะเจ้า ลดก๋านดูดซึมแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กแต๊ก่อ แต่กี้ว่าสารหนูแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้มีแคลเซียมมีธาตุเหล็กหำละ มันอะหยังปะล้ำปะเหลือนี่จุ้ง มีก๋านแชร์เรื่องราวนี้เจ้า กิ๋นกาแฟดำเนาะ หลังอาหาร ลดก๋านดูดซึมแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็ก ซึ่งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเปิ้นก็เลยได้ดำเนินก๋านเจ้า ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ปาว่า มันเป๋นข้อมูลแต๊เด้อ คือก๋านกิ๋นกาแฟดำ หลังจากตี้เฮากิ๋นข้าวอิ่มแล้ว มันจะลดก๋านดูดซึมแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็ก กั๋นถ้าว่าอาหารตี้เฮากิ๋นเนี่ย มันมีตึงแคลเซียมมีธาตุเหล็กเนาะ เข้าไป แต่ร่างก๋ายเฮาจะบ่ได้แคลเซียมกับธาตุเหล็กอะไปบำรุงร่างก๋ายเจ้า เพราะว่ากาแฟดำอะมันลดก๋านดูดซึมลงไป อันนี้เรื่องแต๊เจ้า ซึ่งคาเฟอีนเนี่ยมันจะกระตุ้นหื้อไตเนี่ย ยู้ยอกแคลเซียมออกมาตางเยี่ยวเจ้า แล้วก็ส่งผลต่อก๋านดูดซึมแคลเซียมกั๋นเลย ทีนี้ก็เลยขัดขวางก๋านจึมธาตุเหล็กจากอาหารกั๋นแหม นั่น ธาตุเหล็กนี่คือผ่อกอยเฮาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือด ความเข้มข้นของเลือดต่างๆ ส่วนแคลเซียมก็คือเนี่ยละเจ้า กระดูกและฟันแข็งแรงเนี่ยเนาะ เอ้า เลือดก็บ่มี กระดูกก็บ่มี ยุ่งบ่ก้อยเตดเจ้า มาเถิงแหมนึ่งเรื่องกรดโคลอริกในกาแฟดำเนี่ย กรดเนี้ยมันจะไปอยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นกับแคลเซียม ไปลักจีบกั๋นนี่นะ คุณผู้ฟังเจ้า แล้วก็ยิ่งไปเป๋นเกลือว่ะ ออกลูกมาเป๋นเกลือว่ะ ก็เลยหื้อร่างก๋ายเนี่ยเจ้า ยู้ยอกแคลเซียม แล้วก็ธาตุเหล็กออกตางสิ่งปฏิกูลของร่างก๋ายแหมเมาะเข้า และทีนี้แหมสารนึ่งก็คือสารประกอบฟีนอลิก อันนี้ในกาแฟดำจะมีสารประกอบดังกล่าวนี้ มันก็จะไปอยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นกับแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็ก ขัดขวางก๋านดูดซึมกั๋น ถ้าว่าต้องก๋านดื่มกาแฟ โอ้ สนั่นปั่นปืนแต๊ มันไปตี๋กั๋นอยู่ในเนื้อในตั๋วเฮาเปาะ คุณผู้ฟังเจ้า ดังหั้นแล้ว กั๋นถ้าว่าใผใค่กิ๋นกาแฟดำ เจ๊าจี้ตี้ต๋า มาเต๊อะเจ้า กิ๋นหลังข้าวนี่ บ่ใค่ท่าก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังข้าวแลงนี่ ปะโถ ต๋าค้างสุดคืนนะกะเจ้า ดังหั้น เปิ้นบอกว่า ดื่มกาแฟในมื้อเช้า หลีกเลี่ยงก๋านนอนบ่หลับต๋อนเมื่อคืนเนาะ แล้วก็ใผตี้กิ๋นแคลเซียมเม็ดนะเจ้า แล้วก็กิ๋นแคลเซียมก่อน 2 ชั่วโมง เนื่องจากว่ากาแฟมีคาเฟอีนจะไปขัดขวางก๋านดูดซึม เพราะถ้าเกิดจะกิ๋นก็กิ๋นไปก่อนเนาะ และบ่ดีกิ๋นกวมกั๋นกับตี้เฮาจะต้องกิ๋นกาแฟปอดีปอดี เพราะบ่อย่างอั้นแล้วเนี่ยยุ่งบ่ก้อยเตด เพราะกั๋นถ้าว่าดื่มกาแฟไปแล้ว แล้วก็กิ๋นแคลเซียม หลังจากหั้น 4 ถึง 6 ชั่วโมง ก็ย้อนยุ่งบ่ก้อยเตด ดังหั้นแล้วนะเจ้า ถ้าว่าฟังจุ้งละ จุ้ง เร่งฟังเร่งยุ่งเฮ้ย อันเอาอี้บ่เจ้า ปรึกษาเภสัชกร กรณีตี้จะต้องกิ๋น เพราะว่าบางคนอาจจะมียาประจ๋ำตั๋ว มีวิตามินตี้จะต้องกิ๋นประจ๋ำตั๋ว แต่ว่าอะหยังบ่ควรจะกิ๋นกู้อะหยัง อย่างล่าสุดอะ จุ้งไปบริจาคเลือดมา แล้วต้องได้ เปิ้นฮ้องว่าหยัง ได้ธาตุเหล็กมาเจ้า เป๋นเม็ดๆ เพื่อกิ๋นเพื่อจะได้บำรุงเลือด ทีเปิ้นก็บอกว่าห้ามกิ๋นพร้อมๆ กั๋นกับนมนะเจ้า มันจะสุนกั๋น คุณผู้ฟังเจ้า แล้วมันจะขัดขวางก๋านดูดซึมเนาะ เอาละเจ้า สามเรื่องราวข่าว ข่าวบิดเบือน ข่าวปลอม ข่าวแต๊ สามารถแยกแยะติดต๋ามกู้รายละเอียดกั๋นได้ตี้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย ขอบคุณนักๆ กั๋นเลยนะเจ้า แต่กั๋นถ้าว่าคุณผู้ฟังปะหัน ก๋านโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ยา หรืออาหารและยาอื่นๆ เนี่ยนะเจ้า ตี้มันฟังแล้วมันบ่ใค่ท่าเนาะ กิ๋นอันนี้แล้วปั๊บเนาะ แก่นต๋าเป่งทันที อันตาอันนี้แล้วปั๊บ อันนั้นก็จะหายทันที ซึ่งมันบ่ได้ข้องเกี่ยวกั๋นกับกระบวนการตางก๋านแพทย์นะเจ้า แต่ไปแปลความข้อมูลอะหยังต่างๆ เสี้ยงละเสี้ยงลึง แล้วก็เป๋นก๋านโฆษณาเพื่อจะขายสินค้าเข้าครัวหั้น ซึ่งมันบ่ควรนะเจ้า ง่ายๆ เลยนั่นก็คือจิแจ้งสายด่วน อย. 1556 เลขเดียวเจ้า รับรองปลอดภัย จ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋าหน้อยเน่อนะเจ้า เฮาเขาเนี่ยละเป๋นผู้บริโภค จ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋าหื้อกั๋นกับหน่วยงาน เปิ้นจะได้ เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ขอบคุณเจ้า ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย และนะเจ้า สายด่วน อย. 1556 เน่อ มาถึงเรื่องในช่วงนี้เจ้า เป๋นหวัดเป๋นเมื่อย เป๋นไอกั๋นก็นักหนาปาป้าน บ่ว่าจะเป๋นละเด็กละอ่อนนะเจ้า กาว่าคนใหญ่เนาะ ทีนี้ช่วงโควิดนะเจ้า ดังเลยคุณผู้ฟัง สำหรับก๋านใจ๊น้ำเกลือล้างฮูดังนะเจ้า อันนี้ถือว่าเป๋นก๋านดีนะคุณผู้ฟัง คือมันจะจ้วยเอาขี้ขยุ่นตี้อยู่ในเนี่ยนะเจ้า มันออกมา โอ้ย เสี้ยงหลายเสี้ยงลึง เจ้าหมูจุ้งเป๋นภูมิแพ้ สุมานะเจ้า มันย้อยกำนี่ บ่ใจ้ย้อยแบบเหนียวๆ มันย้อยเหมือนน้ำต๋า คือมันจ๋ำจิ้วจิ้ว แล้วก็ย้อยปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด โอ้ เอ็นดู เลยต้องล้างฮูดังหื้อมันสะอาดนะเจ้า ทีนี้ผลิตภัณฑ์ในก๋านล้างก็เลยก๋ายเป๋นน้ำเกลือเจ้า น้ำเกลือทางก๋านแพทย์เนี่ยเนาะ วันนี้จุ้งก็เลยมีวิธีเลือกผลิตภัณฑ์น้ำเกลือสำหรับล้างฮูดัง มาฝากคุณผู้ฟังกั๋นเจ้า ซึ่งก๋านล้างฮูดังด้วยน้ำเกลือ อ่ะ ใผตี้ชมไลฟ์กั๋นอยู่บ่าเดี่ยวนี้นะ มีภาพอินโฟกราฟิกขึ้นหื้อ โอ้ คุณผู้ฟังเจ้า ลืมตักเอิ้นสุมาเต๊อะ <laughs> ขอบพระคุณเจ้าผู้อำนวยการสถานีนะ ฮ่วมลิงก์สัญญาณรายการของเฮา และก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านตี้ติดตามฮับฟังฮับชมสองช่องทางกั๋นเลย หน้าปัดวิทยุแล้วก็ช่องทางก๋านไลฟ์เนาะ อ่ะ มา งอยปิ๊กมา ก๋านล้างฮูดังด้วยน้ำเกลือเจ้า คือก๋านทำความสะอาดบริเวณโพรงจมูกเจ้า คุณผู้ฟัง บริเวณโพรงจมูกเนาะ โดยใจ๊น้ำเกลือนะเจ้า 0.9 โซเดียมคลอไรด์เนี่ยนะเจ้า ชำระล้างสิ่งสกปรกจากเจื๊อแบคทีเรีย แล้วก็สารตี้อาจจะก่อหื้อเกิดเป๋นโรคภูมิแพ้ อันนี้บอกว่าจะเป๋นละเด็กละอ่อนนะเจ้า หรือว่าคนใหญ่เฮาก็สามารถล้างได้ ก็จะมีวิธีก๋านล้างเนาะ อันหูบน้ำเกลือใส่ตี้ อันใส่ลิงก์ยานะเจ้า แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปแล้วมันจะออกมาแหมลาย ฉีดเข้าไปแหมลายมันจะออกมาแหมฮู เจ้า มีวิธีก๋านเนาะ แล้วใผตี้จะต้องล้างเนี่ย เฮาล้างบ่ดาย เฮาได้ก็เอาน้ำล้าง แต่ว่าบ่ได้ล้างโพรงจมูกเนาะ มันเป๋นก๋านล้างกั๋นตังนอกบ่ดายนี่นะ ผู้ตี้ควรจะล้างก็คือผู้ตี้มีจมูกอักเสบจากไข้หวัดเจ้า โอ้ กัดฮูดัง แต่ว่าถึงขั้นเจ็บอะ เจ็บระบมเลยนะเจ้า คืออักเสบไปแล้วเนี่ยเนาะ ควรจะล้าง จมูกอักเสบจากอาการภูมิแพ้ เหมือนตี้จุ้งเล่าหื้อฟัง กรณีตี้เจ้าหมูจุ้งอะเจ้า มันจาม จามกำแล้วแบบ ชิว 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 ไอ้นะ อัน แล้วก็สุมาเต๊อะ ขี้มูกมันย้อยปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด เหมือนน้ำต๋า เหมือนน้ำเลยเจ้า โอ้ย เอ็นดูมันหาล้ำ ไซนัสอักเสบ ใผตี้เป๋นไซนัสอักเสบก็ต้องล้างเนาะ แล้วก็ผู้ตี้เป๋นริดสีดวงจมูก อันนี้ก็จะต้องล้างนะ ล้างฮูดังด้วยน้ำเกลือนะเจ้า ทีนี้ก๋านเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยนะเจ้า ง่ายๆ กั๋นเลยเนอะ นึ่ง นั่นก็คือเลือกตี้ได้มาตรฐาน แล้วก็เจ้า ไปผ่อก็มันปิดสนิทก่อ มีพลาสติกหุ้มก่อ อันขวดมันฮั่ว มันจืม มันบ้วมก่อ เอี้ยนะเนาะ ฉลากมีข้อความครบถ้วนชัดเจนนะเจ้า กันถ้าว่าเป๋นน้ำเกลือนำเข้า เปิ้นก็จะมีฉลากภาษาไทยกำกับเนาะ หื้อมันมีตั๋วเลขอย่างชัดเจน รายละเอียดชัดเจน วิธีก๋านใจ๊ชัดเจน หรือว่าข้อบ่งใช้เนาะ คุณผู้ฟัง มาถึงสารออกฤทธิ์เป๋นน้ำเกลือ normal saline ตี้ปราศจากเชื้อเจ้าคุณผู้ฟัง หรือจะเป๋น 0.9 โซเดียมคลอไรด์ก็ได้ อันนี้เปิ้นจะระบุชัดเจนนะเจ้า normal saline solution หรือ 0.9% โซเดียมคลอไรด์เนาะ อย่างตี้สี่ก็คือได้ฮับอนุญาตจาก อย. เจ้า ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์น้ำเกลือตี้ล้างฮูดังมีสองประเภทก็คือ นึ่ง ยา สอง เครื่องมือแพทย์ ขึ้นกับข้อบ่งใช้ แล้วก็ส่วนประกอบ แล้วก็ก๋านกลไกของก๋านออกฤทธิ์ในก๋านทำความสะอาดฮูดังหั้นๆ เนาะ ซึ่งหมู่เฮาเขานี่ละเจ้า ตี้เฮาฮ้องตั๋วเก่าว่าเฮาว่าผู้บริโภค ผู้บริโภคสามารถสังเกตเลขทะเบียนตำรับยา หรือว่าเลขจดแจ้งเครื่องมือแพทย์กั๋นได้เลยนะเจ้า มันก็จะมี REG number นะเจ้า แล้วก็จะมีตั๋วเลข หรือมันจะมีกำว่า อย. แล้วก็เลขสารบบนะเจ้า 13 หลักกั๋นไป มีสองรูปแบบเนอะ ทีนี้เฮาสามารถตรวจสอบรายจื้อผลิตภัณฑ์ตี้ได้รับอนุญาตจาก อย. ได้ตี้นี่เลยเจ้า เว็บไซต์ www.fda.moph.go.th หัวข้อตรวจสอบผลิตภัณฑ์เอนะเจ้า หรือจะเป๋น LINE @FDA ไทย หัวข้อตรวจเลขผลิตภัณฑ์ก็ได้ จุ่งนี้ง่ายๆ เลย เพราะว่าจุ้งมีไลน์ OA ของ FDA ไทย ก็ไปกดไปป๊อบ เฮาก็ใส่ตั๋วเลขนะเจ้า 13 หลักเข้าไป กันถ้าว่าจื้อ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตี้เฮามีอยู่มันถูกต้องตัดกั๋นตรงกั๋น แสดงว่าเฮาอะปลอดภัยแล้วนะเจ้า ขอบคุณข้อมูลอินโฟกราฟิกนี้เจ้า จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนาะ และก็เผยแพร่ข้อมูล ผลิตโดยกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคเจ้า ขอบคุณอินโฟกราฟิกนี้ และคุณผู้ฟังสามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกั๋นได้แหมเจ้าเนาะ ขอบคุณเรื่องราวดีๆ กั๋นตวยเนอะ นี่คือช่วงรู้ไว้ใช่ว่าจะเอาน้ำเกลือมาล้างฮูดังกำนึ่ง น้ำเกลือตี้ล้างฮูดัง <laughs> กับเกลือตี้เฮาต๋ำใส่แก๋ง คนละอย่างกั๋นนะเจ้าคุณผู้ฟังเนาะ คนละอย่างกั๋นเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว แยกแยะหื้อดี แยกแยะข้อมูลหื้อดี แล้วก็สามารถนำข้อมูลนี้ไปบอกต่อว่าเป๋นข้อมูลเชิงความรู้เชิงวิชาการเนาะ เป๋นประโยชน์นะเจ้า มา แหมนึ่งเรื่องต่อมา ปะโถ วันนี้สะปะเรื่องขนาดคุณผู้ฟังเจ้า เวลาก็จ้วนมาเต้าแต้วแล้วเนาะ เป๋นช่วงจับเข่าคุย นั่งคดทวายว่นเอาหัวเข่าจู้กั๋นเจ้า มาสนทนากั๋นเถิงเรื่องดีๆ และเรื่องบางเรื่องเนี่ย นึ่ง เฮาก็อาจจะเข้าใจ๋ผิด สอง เฮาก็อาจจะเข้าใจ๋บิดเบือน หรือสาม เฮาบ่เข้าใจ๋เลย เฮาบ่ฮู้เรื่องราวนี้เลยนะเจ้า ทีนี้คุณผู้ฟังเจ้า ใผเกยกิ๋นนมยกมือขึ้น เนี่ย จุ้งนะ สมัยเป๋นวัยรุ่น อยากหื้อสูงเหมือนเจ้าหมู่เจ้า เปิ้นบอกว่า อันตั๋วกิ๋นนมจืดแหละ เออ ฉันก็ไปซื้อนมจืดมาปั๊บ มันบ่ขึ้นตังบนสักกำ คุณผู้ฟัง มันออกตังข้าง <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่สรีระเนาะ ทีนี้ก๋านจะกิ๋นนมหรืออะหยังต่างๆ เนี่ย มันต้องแบบ บ่ใจ้ว่ากิ๋นปุ๊บมันจะสูงทันที กิ๋นปุ๊บแล้วเฮาจะแข็งแรงทันที แต่ว่ามันผ่านก๋านกระทำมาเป๋นระยะเวลานึ่ง แต่ทีนี้จุ้งก็มีความเจื้อตี้ตั๋วเก่าว่า โอ้ อายุเต้าอี้ละเจ้า คุณผู้ฟังเจ้า บ่กิ๋นละนมเนาะ เออ มันบ่ใค่ไหวละก้า ก็เดี๋ยวมันจะเยียะหื้อตุ้ยก่อนะ บ่อั้นก็กิ๋นแล้วมันสุมานะเจ้า มันจะเยียะหื้อลุต๊องก่อ หลายอันหลายอย่าง ก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนมวัวเจ้า นมวัว อย่างแม่จุ้งก็บอก เออ บ่กิ๋น ไอ้แม่บ่เกยกิ๋นสักเตื้ออะ แล้วกิ๋นแล้วมันก็ดีนะแม่ มันจะจ้วยกระดูกและฟันเนาะ เออ มันบ่เหลือแล้วก้า กระดูกมันพัวหมดแล้ว ไอ้แม่บอกจะอี้นะเจ้า เรื่องของเรื่องก็คือมันบ่ได้ผ่านก๋านกิ๋นมาเป๋นระยะเวลาเมิน แล้วก็เฮาอาจจะบ่คุ้นเคยกั๋นกับก๋านกิ๋น ยามน้อยจุ้งก็บ่ได้กิ๋นนม กิ๋นก็นมแม่เสร็จปั๊บ ใหญ่มาก็ อันนมตี้ฮู้จักก็คือแน่นอนละเจ้า แลคตาซอย 5 บาท สมัยหั้นแล้วเนาะ <laughs> กิ๋นมา แต่ทีนี้ถ้าถามว่าบ่กิ๋นนมเลยได้ก่อ หรืออะหยังจาใดเนี่ยนะเจ้า วันนี้เฮามาฟังเรื่องของนมตี้คนอาจจะเข้าใจ๋ผิดกั๋น นอกเหนือจากตี้เรื่องราวตี้จุ้งเข้าใจ๋ผิดก็ได้ กิ๋นแล้วมันดีกาว่าบ่ดี บ่กิ๋นได้ก่อ หรือว่ากิ๋นต่อไปเต้าๆ ได้ก่อ ไปฟังเรื่องนี้กั๋นเจ้า ซึ่งเป๋นข้อมูลจากเพจของ FDA ไทยเจ้า
3 ความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับนมวัว 1. ความเชื่อที่ว่าเราควรเลิกดื่มนมวัวเพราะมีเชื้อโรคหรือยาปฏิชีวนะ ตอบไม่จริง เนื่องจากกระบวนการผลิตนมต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร และต้องได้รับอนุญาตผลิตจาก อย. อย่างถูกต้อง จึงสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย ไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกาย 2. ความเชื่อที่ว่าการดื่มนมทำให้เสี่ยงเป็นโรค เช่น เบาหวาน โรคอ้วน โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคกระดูกพรุน และโรคมะเร็ง ตอบ ไม่จริง นมวัวมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นแหล่งของโปรตีน แคลเซียม และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง และช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย 3. ความเชื่อที่ว่า ดื่มนมเปรี้ยวรักษาอาการท้องเสียได้ ตอบ ไม่จริง เพราะยังไม่มีการศึกษาวิจัยใดยืนยันได้ว่าการดื่มนมเปรี้ยวสามารถช่วยรักษาอาการท้องเสียให้ดีขึ้นได้ หากมีอาการท้องเสีย แนะนำให้จิบน้ำผสมผงเกลือแร่ ORS เพื่อทดแทนน้ำและเกลือแร่ที่สูญเสียไป กินอาหารปรุงสุก สะอาด และงดอาหารรสจัด
หน้าที่ไปบ่ได้ก็ยังให้เฮาฮู้เรื่องราวเหล่านี้ได้เนาะจากหัวเรื่องที่ว่าเรื่องของนมที่คนมักจะเข้าใจผิด ทีนี้ในคลิปอะเปิ้นก็บอกว่าบ่กิ๋น เพราะมันออกมาจากขี้ปุ๋มงัว <laughs> เต้านมงัว เอ้า มันไปสะอาดว่ะ บ่เอา บ่กิ๋น เห็นเนาะ หรือมาอั้นก็มันเป๋นยาปฏิชีวนะก้า มันสูนอยู่ในหั้นก้า อันนี้คือเป๋นความเจื้อตี้แบบเข้าใจ๋ผิดไปเลยเนาะ ตี้ว่าเฮาจะบ่กิ๋น เพราะว่าย้อนสองเรื่องหลักนี้ แต่แต๊ๆ แล้วนะเจ้า กระบวนการผลิตอะ เหมือนตี้คลิปบอกอะ โอ้ เปิ้นผ่านกระบวนการผลิต ผ่านก๋านฆ่าเจื้อมาหลายถะเลิน กว่าจะเป๋นนมหื้อเฮาได้กิ๋น เจาะเอาหลอดดูดเจาะปุ๊บ แล้วก็ดูดฟึดอี้น่ะ บ่ใจ้ว่าเนี่ยบ่หั้นบ่ เอาออกจากเต้านมงัวมา เปิ้นใส่ถังปุ๊บ เปิ้นก็ถอกใส่กล่องเลย มันบ่ใจ้นะเจ้า เพราะฉะนั้นก็บ่ควร ส่วนยาปฏิชีวนะนะเจ้า บ่น่าจะมีในหั้น แต่เฮาเกยได้ยินเรื่องราวของสัตว์สิ่งต่างๆ เวลาเปิ้นบ่สบาย เปิ้นก็จะต้องฉีดยาปฏิชีวนะเข้าไปเพื่อทำการรักษา แต่ในปริมาณตี้สัตวแพทย์อะเปิ้นผ่อกออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้ากระบวนการในการผลิตเป๋นนมหื้อเฮาเนี่ยนะเจ้า โอ้ย หลายกระบวนการเจ้า เพราะฉะนั้นอันนี้เป๋นความเจื้อตี้ผิดเน่อเนาะ แหมนึ่งความเจื้อก็คือ โอ้ บ่เอา จะเป๋นโรคหั้นโรคนี่ สัพพะโรคเจ้า อย่างตี้คลิปบอกเนาะคุณผู้ฟัง แต่แต๊ๆ แล้วเนี่ย ก๋านกิ๋นนมอะเจ้า มันจะจ้วยในคุณค่าทางโภชนาการหลายอันหลายอย่าง อย่างถ้าในละอ่อนก็คือ เยียะหื้อละอ่อนใหญ่โวยตั๋วสูงเนี่ยนะเนาะเจ้า แล้วก็ส่วนของคนเฒ่าก็คือ เอ้า จะจ้วยบำรุงเนาะ ร่างกายหื้อแข็งแรงนะเจ้า อย่างน้อยละกิ๋นข้าวบ่ลำ กิ๋นน้ำบ่ลง กิ๋นนมเข้าไปก็จะจ้วยหื้อมีพลังงานขึ้นเนาะ ฝากกั๋นไว้ตวยนะเจ้า อย่างตี้สามก็คือ อ๋อ ลูกต๊อง บ่กิ๋นเกลือแร่บ่ลำ ปัดนมเปรี้ยวนี่ละวะ <laughs> แล้วก็จะเจื้อว่าจะฮักษาอาก๋านท้องเสีย คุณผู้ฟังเจ้า มันกิ๋นได้นึ่งเก่าอะ แต่ว่ามันบ่ได้มีงานวิจัยอะหยังมากำกับ มารองรับอะเจ้า ว่ากิ๋นนมเปรี้ยวแล้วจะฮักษาอาก๋านลุต๊องได้ เพราะฉะนั้นเอาเป๋นอย่างเป๋นอย่างเน่อคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าลุต๊องก็ต้องจิบเกลือแร่ตี้มี ORS เกลือแร่ ORS อะเจ้านะ หรือว่ากั๋นถ้าว่าอยากใค่เข้าห้องน้ำนะ วันนี้แบบท้องผูกเนาะ กิ๋นนมเปรี้ยวไปก่อ แม่จุ้งนะใส่หัวบนแกวด บ่เอา เอวะ บางอย่างอะเจ้า มันบ่ได้จ้วยในบางเรื่อง แต่เฮาก็ไปแปลความเอาไปว่าถ้ากิ๋นอย่างอี้แล้วเนี่ย จะอี้แล้วมันจะปลอดภัยในกู้อันปันอย่าง เพราะฉะนั้นเข้าใจ๋หื้อถูกต้องกั๋นตวยนะเจ้า ชีวิตและร่างกายของเฮาจะได้ปลอดภัยกั๋นต่อเนื่องต่อไปเนาะ เอาละ ซัดมาหลวบๆ แปลว่าเจ้าเข้าสู่ในช่วงต๊ายของรายการกั๋นแล้ว คุณผู้ฟังเจ้า ย้ำแหมยกแหมรอบนึ่งเน่อ รายก๋านไจ้ไค่เล่าของเฮาเจ้า สนับสนุนหลักโดย โครงการโฆษณาสีขาวเปื้อจาวเจียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ และโตโยต้าเจ้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ใกล้คุณ พิเศษพิเศษนะเจ้า สำหรับช่วงนี้ เจ้าของรถยนต์โตโยต้า อยากให้เป๋นเจ้าของละเจ้า อยากให้ได้ละเนาะ ดอกเบี้ย 0.89 เน่อ ฟรีประกันภัยจะนึ่ง โตโยต้าแคร์ PHYD พร้อมจ้วยผ่อนแหม 2,000 บาทต่อเดือน เมินนานแหมเป๋น 10 เดือนปั๊ว ฮับข้อเสนอพิเศษขยายระยะฮับประกันสูงสุด 5 ปี๋ หรือระยะ 150,000 กิโลเมตรนะเจ้า เมื่อเข้าเช็คระยะต๋ามกำหนดกั๋นตวยเนาะ สำหรับใผตี้เลือกเครื่องยนต์ไฮบริดนะเจ้า ขยายระยะเวลาฮับ รับรองก๋านใจ๊งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี๋ พร้อมประกันระบบไฮบริดแหม 5 ปี๋ บ่จ๋ำกัดระยะตางกั๋นตวยนะเจ้า สุดเดือนกันยายน สำนักงานใหญ่เจ้าคุณผู้ฟังบนถนนมหิดล และยังจะมีสาขาสี่แยกซูเปอร์ไฮเวย์ สาขาฝาง จอมตอง สันป่าตอง แล้วก็สาขาละปูนกั๋นแหมตวย โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋ว ใกล้ใจ๋ ใกล้คุณเจ้า เข้าสู่ในช่วงเบรกส่งท้ายของรายการแล้ว ขออนุญาตย้ำแหมยกแหมรอบนึ่งเน่อคุณผู้ฟัง สำหรับก๋านตี้เฮาจะจ้วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเจ้า ตังเจียงใหม่เฮานี้ก็มีหน่วยงานต่างๆ เข้าไปจ้วยละ และก็ยังคงอยู่ตี้แม่อายกับฝาง แต่ว่ายังบ่จัดหนักเข้าในฮั้วในเวียงกั๋นเตื้อ ส่วนใผตี้อยู่ในพิกัดพื้นตี้ก็สามารถส่งก๋านจ้วยเหลือไปได้นะเจ้า แต่ว่าตี้หนักบ่าเดี่ยวนี้เลยแบบสุดๆ เลย นั่นก็คือตี้เจียงฮายนะเจ้า เฮาสามารถร่วมเป๋นส่วนนึ่งในก๋านจ้วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเจียงฮายกั๋นได้นะเจ้า สำหรับทีมฟุตบอลล้านนาวาไรตี้ FC ฮ่วมกั๋นกับสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เจียงใหม่เจ้า ขอเจิญฮ่วมบริจาคสิ่งของเข้าครัวจ๋ำเป๋นเพื่อจ้วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมรุนแรงในอำเภอแม่สาย จังหวัดเจียงฮาย แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้เหาะมาต๋ามในฮั้วในเวียงเจียงฮายแล้วนะเจ้า ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ข้าวครัวใจ๊จ๋ำเป๋นอื่นๆ นะเจ้า จุดฮับบริจาคตี้ฮ้านตี๋น้อยโอชา ตรงข้ามกั๋นกับโฮงยาดอยสะเก็ด แล้วก็ฮ้าน NK Sport เยื้องตี้ว่าก๋านอำเภอดอยสะเก็ด ส่วนใผตี้อยู่ตังในเวียงนะเจ้า สามารถเอามาบริจาคกั๋นได้ตี้ทำก๋านสมาคมนะเจ้า ณ พิกัดแยกหนองหอยเนาะ คุณผู้ฟังแบะแมะกั๋นกับธนาคารกรุงไทยเน่อ มากั๋นได้เลย หรือใผต้องก๋านตี้จะบริจาคเป๋นสตุ้งสตางค์กั๋นไป กู้บาทกู้สตางค์ของท่านจะนำไปจ้วยเหลือนะเจ้า ผู้ประสบภัยแน่นอน เลขที่บัญชี 411 163 8635 นะเจ้า 411 163 8635 จื้อบัญชีนายภัคพงษ์ มานะไหเน่อเจ้า ขอบคุณสำหรับก๋านอยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นในวันนี้ สำหรับผู้อำนวยการสถานีฮ่วมลิงก์สัญญาณ 30 สถานีของจังหวัดเจียงใหม่ สองสถานีของจังหวัดละปูนตี้จะนำรายการไปโดยรัน และก็ยังจะมีสถานีตี้เจียงฮาย แล้วก็ตี้พะเยากั๋นตวยนะเจ้า ตี้จะฮ่วมลิงก์สัญญาณกั๋นเนาะ ขอบพระคุณนักๆ ขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับสองช่องทางก๋านติดต๋ามฮับชมฮับฟังนะเจ้า หน้าปัดวิทยุและช่องทางก๋านไลฟ์ ส่วนไจ้ไค่เล่าในวันศุกร์นี้ ร่ำลากั๋นไปก่อน ปี้เจี๊ยบณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล จุ้งจากปวิชยา ปิ๊กแล้ว พร้อมน้องๆ ทีมงานกั๋นตวย สวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง ยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว เปลี่ยนคนผิวคล้ำให้กลายเป็นผิวขาวใส ยาวิเศษกว่าใคร จะบอกว่าไม่มีจริง ยิ่งส่วนผสมสารสเตียรอยด์ใช้บ่อยๆ มันก็ไม่ดี มีอันตรายจนถึงชีวิต เพราะว่ามันสะสมในร่างกาย
ไจ้ใค่เล่า